ถือกวาดสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หลังจากกรีดยางเสร็จเมื่อ ช่วงดึกนะฮะ ตอนนี้ก็แวะมาดูประปาที่บ้านจานนะครับ มาดูความเรียบร้อย มาดูระบบการทำงาน ที่ตั้งไว้นะครับตอนนี้ก็ ตะกอนเริ่มเต็มแล้ว ตรงจุดสีเหลืองๆครับคือตะกอน และตรงนี้คือน้ำใสนะครับ ตะกอนก็เต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างตะกอน ล้างตะกอนออกให้หมดนะครับเพื่อที่จะ นำน้ำมาผลิตใหม่นะครับ นี่คือประปาของเรานะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มมาปล่อยตะกอนกันนะครับ จุดนี้คือจุดที่เราปล่อยตะกอนนะครับ ตะกอนก็จะออกมาตรงนี้ครับ สังเกตดูจากตะกอนเนี่ยจะเป็น น้ำขุ่นมาก น้ำขุ่นผสม กับ ของเหลว ก็คือตะกอน ที่มันแยกตัวออกจากน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็ล้าง ปล่อยปล่อยทิ้งก่อนครับ หลังจากปล่อยเสร็จก็จะไปล้าง ตัวที่อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ข้างบนหลังจากล้างเสร็จจะเป็นยังไงครับ อันนี้คือ โรงสูบเรานะฮะ โรงสูบประปา บ้านจานนะ ส่วนที่เห็นถุงสีขาวนะครับ ถุงสีขาวนี่ก็คือสาร แท็ก ประปาเราไม่ได้ใช้สารส้มนะครับ ใช้สารแท็ก ตัวเดียวกับ ที่ประปาภูมิภาคเขาใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นผงนะครับผงสีเหลือง วันนี้จะมีการเติมคลอรีนด้วยนะครับ นี่คือคลอรีนเรา คลอรีนเราจะเป็นคลอรีนก้อนนะครับ เราจะเอาไปเติมเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรค ที่ประปาของเรานะครับ วันนี้ใช้คลอรีนด้วยนะครับ ครับ นี่คือ จุดที่เราแขวนคลอรีนไว้เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับคือจุดนี้ครับ ตรงนี้ครับ เราจะแขวนตรงบริเวณ ถังตะกอนน้ำใสนะครับ ครับหลังจากที่เราปล่อยตะกอนทิ้งเราก็จะมาทำการล้าง ตอนแรกจะเห็นเป็นตะกอนสีเหลือง ทั้งหมดครับ แต่ตอนนี้ก็ปล่อยตะกอนทิ้งแล้วแล้วก็ทำการ ล้างออกจนสะอาดอย่างนี้ครับ ทีนี้เราก็จะไป สูบน้ำจากโรงสูบนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำจากสระ จากสระที่คุณๆข้างหลังนะครับ เอามาผลิต เอามาตกตะกอนตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงสูบแล้วนะครับ เรามาทำการเดินเครื่องเพื่อที่จะผลิตน้ำครับ ตอนนี้เดินเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะมีระบบการทำงานที่ ตั้งค่าไว้นะครับเป็นระบบการทำงานแบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ นี่คือเครื่องจ่าย สาร แพ็คแล้วก็สารคลอรีนนะครับ แต่ที่นี่จะไม่มีมอเตอร์สูบน้ำนะครับ เราจะไปดูว่ามอเตอร์สูบน้ำอยู่ตรงไหนครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ที่สระน้ำนะครับ อยู่ข้างสระน้ำ นี่คือสระน้ำที่ใช้ผลิตประปานะครับ แต่ว่าโรงสูบของเราก็จะไปอยู่ตรงนู้นครับ ที่เป็นหลังคาสีเหลืองนะฮะ เป็นโรงสูบ เป็นทุ่นลอยน้ำนะครับ เอามอเตอร์ไปทำการ สูบน้ำ อ่าอยู่ที่ในสระเลยนะครับ นี่คือประปารุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา อาจจะสูบน้ำขึ้น ไปบนยัง แท้งตกตะกอน ที่ล้างเมื่อกี้ครับ แล้วเราจะมาดูว่าน้ำ ขุ่นๆในสระขนาดนั้นขนาดหนักเลยฮะ แล้ว น้ำมันจะใสไหมเดี๋ยวเรามารอชมประมาณสักสองชั่วโมงครับ ครับเช้านี้ก็ได้ทำการมาดูแลระบบประปาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกขั้นตอน ก็ทำทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังสูบน้ำ จากสระขึ้นไปผลิตที่ โรงตกตะกอนนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากที่ เราสูบน้ำขึ้นไปทำการ ตกตะกอนแล้ว มันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวรอติดตามชมครับ ครับตอนนี้ก็มาที่สระน้ำนะครับ สระน้ำของเราก็ใหญ่นะครับมีความลึกก็ประมาณสักสี่เมตร ตอนนี้มาดูความขุ่นของน้ำครับว่า น้ำที่ใช้ผลิตประปาของเรานี่ มีความขุ่นขนาดไหน เดี๋ยวจะลอง ตักให้ดูเลยนะครับ นี่คือความขุ่น ของน้ำที่ใช้ผลิตประปานะฮะ แต่ก่อนขุ่นกว่านี้อีกครับ อันนี้น่าจะ ดีขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังผลิตประปาได้นะครับ ครับผม เมื่อช่วงเช้าก็ได้มาล้างประปานะครับ ประมาณสักเจ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้ก็สูบน้ำจากสระนะครับ จากสระน้ำขุ่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็นำมาผลิตตัวที่ล้างไว้เมื่อเช้านะ ตอนนี้ก็ ดูครับ การ ตกตะกอนของ ประปาเราครับ นี่คือกำลังทำงานนะครับ เพิ่งทำงานมา ส่วนด้านนู้นคือการตกตะกอนแล้วนะครับ ส่วนบ่อด้านนู้นก็คือบ่อตกตะกอนอีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่นี่คือประปาของเรานะครับ